สวัสดีครับ วันนี้ก็เอาบรรยากาศของ วิวเทือกเขาใหญ่นะครับ ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี วันนี้จะพามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของเพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็วิวเทือกเขาใหญ่ ฝั่งตรงข้ามฝั่งที่เราเห็นด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ที่เราเห็นรอบๆเนี่ยก็ จะมีเพื่อนบ้านนะครับ เป็นที่ดินที่อยู่ติดถนนลาดยางนะครับ น้ำไฟอยู่หน้าที่นะครับ ก็คือไปทำเรื่องขอจากอบต.น้ำนะครับแล้วก็ไฟที่การไฟฟ้า ติดหม้อก็คือสามารถลากเข้าที่ได้เลย เพราะว่าอยู่ตรงหน้าที่ดินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักหมุดของกรมที่ดิน ซึ่งกรมที่ดินเนี่ยได้มาทำการรังวัดแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่เสร็จสิ้นก็คือจะมา ฝังหมุดนะครับให้อีก1วันนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะเป็นที่ดิน ที่ slope เนินเขานะครับ ด้านหลังนี่คือภูเขาเลยนะครับ เนี่ยสภาพแปลงที่ดินเนี่ยคือเราปรับสภาพคือตามเดิมเลยนะครับ ก็คือเอาต้นไม้ใหญ่ๆออกนะครับ ก็จะเห็นพื้นสภาพของที่ดินเดิมๆเป็นที่ slope นะครับ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่อยู่บนเขานะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ เนื้อที่1ไร่กับอีก7ตารางวานะครับรังวัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ อย่างหลักหมุดที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ ก็คือที่วางไว้เนี่ยก็คือทางกรมที่ดินเนี่ยได้มาทำการรังวัดแล้วนะครับ เหลือแต่ว่ามาปักหมุด เพราะว่าด้วยเวลาอะไรที่มันยังไม่พอนะครับ ต้องบอกว่าเป็นที่ดินที่อยู่บน slope เนินเขาเลยนะครับตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับเนื้อที่ตามโฉนดนะครับ1ไร่กับ7ตารางวา เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง นะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของที่ดินแปลงนี้นะครับ ด้านหน้าก็คือถนนลาดยางยาวนะครับ ยาวน่าจะเกือบ100 เมตรนะครับส่วนความลึกของแปลงที่ดินเข้ามาถึงตีนเขานะครับมาถึงตัวภูเขาข้างหลังเนี่ยก็มีความลึกประมาณ20 เมตรนะครับ บรรยากาศธรรมชาตินะครับวิวเขาใหญ่แล้วก็อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวของตำบลชะอมนะครับ ที่ที่เป็น เอกสารสิทธิ์ที่อยู่บนเนินเขาเนี่ยแทบจะหายากมากนะครับของตำบลชะอม แทบจะว่ามีบริเวณ พื้นที่เนี่ย แทบจะเป็นที่เดียวนะครับที่เป็น slope เนินเขาและเห็นวิวเขาใหญ่ชัดนะครับ รอบๆเนี่ยครับด้านหน้าด้านหลังเนี่ยคือด้านหลังเนี่ยติดภูเขาแน่นอนนะครับ ติดภูเขาอยู่แล้ว ส่วนรอบๆซ้ายขวาเนี่ยเป็นวิวของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ร้านอาหาร ร้านกาแฟนะครับ ร้านสะดวกซื้อ นะครับ อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวใกล้ๆนะครับ ไม่ได้ไกลเลย ทำเป็นบ้านพักต่างอากาศก็ได้นะครับ เพราะว่าเพื่อนบ้านรอบๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนกรุงเทพนะครับ ไว้มาพักผ่อนเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดยาวนะครับ จะมีบางท่านนะครับที่มาทำงานอยู่ประจำเลยก็มีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างทำงานสามารถทำงานออนไลน์ได้นะครับ บางท่านก็มาอยู่ประจำนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ อย่างเพื่อนบ้านที่อยู่ประจำก็มีหลายหลังนะครับ การเดินทางก็ไม่ไกลนะครับ สะดวกสบาย จากกรุงเทพประมาณ 85 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านอีกหลายหลังที่กำลังก่อสร้างนะครับ อย่างรถที่เราเห็นนั่นคือจะเป็นรถของคนงานนะครับที่มาก่อสร้างบ้านอีกหนึ่งหลัง ซึ่งใกล้ๆกับที่ดินแปลงเนี่ยนะครับ ที่ดิน slope เนินเขานะครับ แล้วก็เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง บรรยากาศธรรมชาตินะครับ วิวเขาใหญ่ ด้านหน้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยทิศตะวันตกเนี่ยก็จะเป็นภูเขาใหญ่อีกหนึ่งลูกนะครับ ที่ slope เนินเขาแล้วก็เป็นโฉนดเนี่ยหาไม่ได้ง่ายๆนะครับ สนใจนะครับมาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ หรือนัดดูสถานที่นะครับ 0814177993 สวัสดีครับ